สบายดีสบีได้ เลาะสวนนี่ก่อนเด้อพี่น้อง จั่งว่าเห็ดปวกออก หญ้าข้อยนี่ก็งามงามพี่น้องนี่ หญ้างัวหญ้างัวพี่น้องงามหลาย บ่ได้เกี่ยวให้งัวเขียวอ้วนส่วนอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่ บ่ว่าหญ้าบ่ว่ายูบ่ว่าคนว่าสัตว์ยังมีแรงปึงปังปึงปังพี่น้อง ข้อยสิเกี่ยวให้งัวกินก่อนพี่น้องเอ้ย หญ้าข้อยงามงาม เลาะไปเลาะไปเลาะหาเห็ดอีกก่อนพี่น้อง อย่าว่าเห็ดลักออก <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาหานำข้อยเด้อ ย้านเห็ดลักออก นี่ ในนี้หั้นข้อยปลูกไว้พี่น้องเอ้ยนี่ ข้อยเฮ็ดเชื้อมันแล้วข้อยมาปลูกไว้นี่ นี่ ยังบ่ทันออก ต้นม่วงข้อยอันนี้ก็ได้ ดกอยู่พี่น้องเอ้ย ดกอยู่พู้น กโพนอยู่ ไปขายเช้านี่ก็ได้เงินหลายเติบพี่น้องเอ้ย มาเลาะสวน บ่ออกบ่เห็ดนี่เนาะ ดอกพริกผีพี่น้อง อันนี้ค่ะ อันนี้คือว่าดอกไม้ดอกพริกผีพี่น้อง เก็บดอกมันบูชาก็ได้เด้อพี่น้อง งาม เลาะหาเห็ดอีกก่อน หญ้านี่ก็ยังเสียบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย มาเสียมื้อก่อนน่ะก็ยังบ่แล้ว หาเวลามาก่อน ยะนางก็งามงาม ยะนางก็หลายกะด้อกะเดี้ย ยังบ่ได้มาเสียหญ้าตื่มอีกนี่ โอ้ย แถวนี้ก็เห็ดออกเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้ เลาะหาเห็ดข้อยก่อน แถวกอไผ่กอผานี่มันเคยออกแต่หัวปีนี่นี่ค่ะ ฝนตกแรงแรงแล้วมันก็ออก เดือนหกพี่น้องมันเคยออก ปีก่อนน่ะเฮ็ดรั้วไปเฮ็ดรั้วมาแล้วก็มันแดดเนาะ เห็ดหั้นจนแห้งพี่น้องเอ้ย มันอยากออก <laughs> พี่น้อง บ่ออก โอ้ยเนาะ มันต้องมีมื้อใดมื้อหนึ่งออกพี่น้องเอ้ย เดือนมันแล้วพี่น้องมันต้องออก นี่ ข้อยเฮ็ดรั้วไปเฮ็ดรั้วมานี่มันก็ออกนี่จนมันแห้ง มันอยากออกพี่น้อง มันแดดโพด บ่ออกน้อปีนี้ ออกเด้อออกเด้อ ข้อยบ่เห็นเจ้าได้ เลาะมาพี่น้อง นี่กอไผ่ก็กำลังสิออกหน่อ เขียวหวนหวนอยู่ น้อง รั้วก็ยังบ่ทันได้มัดพี่น้องเอ้ย รั้วอันนี้ก็ได้ จักหยังจักยาพี่น้อง เวียกข้อย ว้ายเมื่อย เสียหญ้ามื้อก่อนแถวนี้ยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ได้มาต่ออีก ฝนตกแรงๆนี่ก็ออกแล้วพี่น้องนี่ เสียหญ้าออกมื้อนั้นจนแปนเลยเดะ เห็ดออกยังบ่เห็นมันว่ะ <laughs> พี่น้อง อันนี้เอิ้นว่ากกแคเด้อพี่น้องเด้อ นี่กกแค ใบมันนี่เอาไปห่อหมกหน่อไม้ก็ได้เด้อพี่น้องนี่ใบแคนี่ เอาไปหมกหน่อไม้ มอกหน่อไม้ เอาใบมันไปห่อแซ่บพี่น้อง แทนใบตองกล้วยได้เด้อพี่น้องเอ้ยใบแคนี่ เลาะไป บ่ออก โอ้ย แถวเห็ดปวกแล้วพี่น้องเอ้ย ปีนั้นข้อยก็เฮ็ดเชื้อมัน เฮ็ดเชื้อเห็ดปวกแล้วก็มาหดไว้แถวนี้ มันก็ออกพี่น้อง บัดนี้เขาเจ้ามาลักเก็บ เขาเจ้าไปลักเก็บแล้วเขาเจ้าไปเลาะขาย ว้าย ว่าสูเก็บในไสเห็ดปวกหาในสวนเจ้าหั้นแหล้วว่ะ โอ๊ยเนาะ เจ้าของล่ะบ่เห็น ยะนางนี่พี่น้องเอ้ย ยะนางนี่งามงามยะนาง ยะนางพุ่มมันแกงหน่อไม้แซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเลาะสวน เลาะรั้วนำข้อยเด้อพู้นน่ะ สวนกล้วยข้อย ป่าเห็ดปวกแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ทันได้ออก โอ้ย อย่าเด้อ อย่ามาลักของข้อยเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ในรั้วในเรือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินพู้นแหล้วหน่อไม้จั่งออก เพราะว่ามันแห้งโพดแห้งโพ ก็บ่ตกอีหลีอหลอมันก็บ่ออกกอไผ่ข้อยพี่น้อง กอสังไพรนี่บ่แม่นกอไผ่เลี้ยงน้อง กอสังไพรเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ออก โอ้ย ข้อยเก็บไปน่ะได้เป็นสองสามคุพู้นเด้อนี่พี่น้อง บ่ทันได้ออก หญ้าก็ดกอยู่ สิเอางัวเข้ามาผูกไว้พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นก็เอาผึ้งมื้อนั้นจูดกกกล้วยตายเบิดกกกล้วย บ่ออกพี่น้องบ่ออก เลาะรั้วเลาะสวนพี่น้อง บ่ออก เห็ดปวกเบิดแล้วแถวนี้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็บ่ออก ปงหน่อปงแหนงอันนี้ก็ได้ บ่ออกพี่น้อง ออกเบิดแล้วแถวนี้เด้ แถวนี้ออกเบิดแถวนี้ บัดยามเห็ดปวกหั้นนะ บ่ออก ยังบ่ทันได้ออกพี่น้อง กอไผ่สังไพรข้อย อันนี้ก็หน่อ หน่อเก่าแต่ปีกายนี้ พี่น้องเอ้ย โอ้ยยุงพี่น้องเอ้ยยุง เลาะป่าเลาะดงยุงขบ โพนอันนี้หั้นมันเคยออกแต่เก่าโพนอันนี้ บัดนี้ข้อยก็ขุดเอาเชื้อเห็ดปวกนี่เนาะ เอา เอารังปวกหั้นนะพี่น้อง ขุดเอารังปวกมันก็ไปหมัก ไปหมัก โอ้ เชื้อมันขยายบักขนาดเลย ข้อยก็เอาหัวเชื้อมันไปหดไว้บ่อนมันเคยออกเนาะ ไปหดไปหดไว้บ่อนมันเคยออก บัดนั้นมันก็ออกพี่น้อง ข้อยเฮ็ดคลิปไว้แต่โดนแหละ ย้อนเบิ่งคืนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิปเชื้อเห็ดปวกหั้นนะ ข้อยเฮ็ดไว้แต่โดน บ่ได้เฮ็ดคืนอีกพี่น้องเอ้ย หัวในสวน ข้อยเอาไปหมักเนาะ การหมักการหยังก็ ก็วิธีทำมันพี่น้องข้อยทำ แล้วก็เอาไปหดใส่บ่อนมันเคยออกมันก็ออก จั่งว่าเด็กน้อยมาลักเก็บ บ่อนอื่นมันก็บ่ออกแหล้วพี่น้อง นอกจากเชื้อข้อยปลูกหั้น โอ้ย ยังว่าจะมาลักเก็บของข้อยน้อพวกเจ้าเอ้ย กอ กอกล้วยอันนี้ค่ะ เด็กน้อยมาเอาผึ้งมา พอดีตายเขาหลอนี่เขาเจ้าจูดเนาะ สวนกล้วยนั่นแหล้ว อยู่ในเรือนนี่เดินบ้านนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไกลปานใดดอก เดินบ้านเดินเรือนนี้พี่น้อง กอไผ่อันนี้ก็ได้ หลายกอ หกเจ็ดกอพู้นกอไผ่ พี่น้องมาชมนำข้อยเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาชม ขอบใจหลายๆ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนเข้าก่อนออกกดไลก์กดไลก์ให้ข้าน้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกันและกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์บอกมาโลดเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าอันนี้พี่น้องหญ้างัวข้อยพี่น้องงามขนาดเลยหญ้างัวข้อย สวยงามขนาดเลย บ่เห็นเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เลาะเท่านี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ เลาะเท่านี้แหละ มื้อหน้าสิเลาะอีกพี่น้อง มื้อมันต้องออก มื้อใดมื้อหนึ่งมันก็ต้องออกพี่น้องเอ้ย มะพร้าวข้อยก็หล่นกองอยู่พี่น้องยังบ่ได้ผ่าพี่น้องเอ้ย